สวัสดีครับผมหมอยุทธกิจนะครับหรือหมอฟอสนะครับประจำคลินิกทันตกรรมเพียวเดนนะครับในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับทุกคนน่าจะนึกถึงสีแดงหรือไม่ก็สีชมพูใช่ไหมครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าการที่เหงือกเรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยในช่องปากของเราเนี่ยเหงือกจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวหมอจะให้ลองคิดสักนิดนึงนะครับ อ่ะถ้าเกิดว่ามีใครตอบว่าสีแดงนะครับคำตอบนั้นก็คือเป็นคำตอบที่ผิดนะครับเหงือกที่มีสุขภาพที่ดีนะครับก็จะต้องเป็นเหงือกที่มีลักษณะคือเป็นสีชมพูนะครับอ่อนๆนะครับเหงือกมีความแน่นมีความแข็งแรงนะครับไม่มีเลือดออกตามไรฟันเนาะอ่ะเดี๋ยวหมอจะมีรูปตัวอย่างนะครับที่จะให้ดูนะครับว่าเหงือกที่มีลักษณะเป็นสีชมพูเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครตอบว่าเป็นสีแดงครับแดงเข้มหรือแดงอมม่วงนะครับตามรูปนี้นะครับคือเป็นการบ่งบอกแล้วว่าในช่องปากของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหานะครับเหงือกเริ่มมีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับในคนไข้บางรายนะครับอาจจะมีแปรงฟันแล้วมีเลือดออกนะครับเริ่มมีกลิ่นปากนะครับหรือว่าในบางรายที่เป็นมากๆอย่างแดงอมม่วงแล้วเริ่มมีปัญหาคือเหงือกร่นเยอะๆนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าโรคลำมะนาดนะครับหรือโรคปริทันต์อักเสบเรื้อรังนะครับก็จะเริ่มมีปัญหาฟันโยกเคี้ยวไม่ค่อยได้นะครับหรือในบางรายถ้ารุนแรงมากๆนะครับที่หมอเคยเจอก็คือฟันก็จะหลุดออกมาเองเลยนะครับใครนะครับมีปัญหาเหล่านี้นะอยากให้คุณหมอมาช่วยดูนะครับก็สามารถไปพบคุณหมอได้นะครับเพื่อให้คุณหมอช่วยวางแผนนะครับแล้วก็รักษาให้กับคนไข้ครับส่วนของวันวาเลนไทน์นะครับหรือว่าวันไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าคนไข้นะครับยังไม่มีคลินิกนะครับที่ช่วยดูแลสุขภาพช่องปากให้กับคนไข้นะครับเราขอฝากคลินิกทันตกรรมเพียวเดนนะครับพร้อมจะช่วยดูแลให้กับคนไข้นะครับเพื่อให้คนไข้กลับมามีสุขภาพช่องปากที่ดีนะครับมีเหงือกที่แข็งแรงนะครับยังไงก็ขอฝากคลินิกทันตกรรมเพียวเดนไว้ให้กับคนไข้ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ